สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำตามคำขอในคอมเมนต์ให้ช่วยสอนเรื่องของการสอดแนม ดังนั้นแล้วในคลิปนี้จะมาทำเรื่องของการสอดแนมแบบละเอียดนะครับ แล้วก็จะเพิ่มให้อีกสองเรื่องก็คือ เรื่องแรกมีสอง เอ็น พี ซี สำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับการสอดแนมที่เผื่อผู้เล่นบางคนยังไม่รู้ จะได้เอาไว้ใช้งานแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองเรื่องของไขเคล็ดนะครับ มีคนถามว่าไขเคล็ดหามาจากไหน หลังจากที่คลิปล่าสุดที่ผมปล่อยออกไปในเรื่องของการเอาป้ายทองไปแลกปานหนึ่งขั้นพื้นฐานของทุกสำนัก ดังนั้นแล้วก็เลยมีคำถามต่อเนื่องมาว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องของไขเคล็ดนั้นจะหาจากไหน เดี๋ยวดูได้จากคลิปนี้เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการสอดแนมก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นของการสอดแนมก็คืออยู่ที่เจ้าสำนักของทุกสำนักนะครับ เราสามารถมารับ quest กับเจ้าสำนักได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการไปสอดแนมก็สามารถวาร์ปได้จากเจ้าสำนักเช่นกันนะครับ ด้วยการใช้ตัวป้ายวาร์ปก็คือป้ายอันนี้นะครับคำสั่งสอดแนมสำนักป้ายอันนี้เราจะได้มาทุกอาทิตย์ที่รับ quest ก็คืออาทิตย์ละ ยี่สิบ ป้ายนะครับ แล้วก็สามารถไปสอดแนมได้เลยนะครับ เราก็คลิกที่เจ้าสำนักนะครับ เราก็เลือกไปสอดแนม เราจะไปสอดแนมสำนักไหนก็ได้นะครับ ป้ายนี้ไม่ได้ fix ตายตัว แต่ว่าข้อแนะนำก็คือให้ไปสอดแนมให้ตรงกับสำนักที่ทาง quest กำหนดนะครับ อันนี้ก็คือ quest กำหนดไว้ที่เสื้อแพรแล้วก็สุขสันต์เดี๋ยวผมก็จะไปที่เสื้อแพรก็แล้วกันนะครับพอเราวับมาถึงสำนักที่เราจะสอดแนมแล้วเราก็กดตัว N ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกมาที่คำว่าสำนัก แล้วเราก็เลือกเข้าร่วมได้เลยนะครับ เพราะว่าสอดแนมจะอยู่ด้านบนสุดครับ แล้วเราก็กดเข้าร่วม พอกดเข้าร่วมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีคำสั่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือมีคำสั่งขึ้นมาสามอันนะครับ แต่ละอันก็มีรายละเอียดมีความหมายแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้ต้องไปหา เอ็น พี ซี สอดแนมก่อนนะครับ เอ็น พี ซี สอดแนมส่วนใหญ่ก็อยู่ในบริเวณสำนักนะครับ ดังนั้นแล้วเราอาจจะถูกส่งตัวมาไกลจากสำนักเล็กน้อย แล้วก็ต้องวิ่งเข้าหาสำนักนั้นๆนะครับ เอ็น พี ซี สำหรับสอดแนมก็คือ เอ็น พี ซี ที่เขียนว่าส่งข่าวพวกนี้นะครับ ส่วน เอ็น พี ซี ลาดตระเวนอันนี้เราไม่สามารถหาข่าวได้จาก เอ็น พี ซี ลาดตระเวนนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ skill กันบ้าง skill แรกถ้าเกิดว่าเรากดใช้กับ เอ็น พี ซี ส่งข่าวเราก็จะได้ข่าวมาหนึ่งข่าวแบบนี้นะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดนั้นเราก็จะมีโอกาสได้สามข่าว หรือถ้าเกิดว่าเรากดแล้วไม่ได้เลย ในรายละเอียดของ skill ก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเรากดแล้วเราไม่ได้ skill ตัวเราจะติดขึ้นเป็นตัว buff สีแดงบนหัวนะครับ นั่นก็คือโดนตรึงร่างครับ ก็คือถูกเปิดเผย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นสายลาดตระเวนก็จะสามารถวาร์ปมาฆ่าเราได้เลยนะครับ เพื่อ เอาข่าวที่เรามีอยู่ในตัวเพื่อเอาไปส่งกับกิจกรรมลาดตระเวนนั่นเองครับ ในส่วนนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ข่าวเยอะๆเราก็กดตรง skill ที่สองได้เลยนะครับเพื่อเก็บสะสมข่าวไปเยอะๆแต่ถ้าเกิดว่ากดตึงร่างในครั้งแรกแล้วเรายังไม่มีข่าวเรายังไม่ต้องรีบเก็บข่าวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นที่เป็นลาดตระเวนมาฆ่าเราเขาก็จะไม่ได้ข่าวนะครับอันนี้ก็จะ ไม่ เวลาตระเวนก็จะไม่สำเร็จเหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บสะสมข่าวเยอะๆเราจะต้องพึ่งโชคสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่า skill ที่สองนี้มีโอกาสตึงร่าง ส่วน skill แรกถ้าเกิดว่าเรา กดแล้วเราไม่ได้ข่าวเราก็จะขึ้นเปิดเผยชื่อตรงนี้ครับยี่สิบแต้ม สะสมครบหนึ่งร้อยก็ ขึ้นเป็นหัวสีแดงๆแบบนี้ครับแบบผู้เล่นข้างๆผมเนี่ยนะครับก็คืออันนี้ก็คือสอดแนมเราไม่ได้ข่าวด้วย skill ที่สองแล้วก็ขึ้นมาเป็นตึงร่างสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็หัวจะเป็นสีแดงๆแบบนั้นครับส่วน skill ที่สาม skill นี้ skill นี้จะมีข้อพิเศษก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ เราจะมีโอกาสได้ตัวไขเคล็ดปราณจาก ผู้เล่น เอ็น พี ซี เหล่านั้นด้วยครับ รายละเอียด skill ก็จะบอกอยู่นะครับมีโอกาสแน่นอนที่จะได้ รับเคล็ดสำคัญกระบวน ทะลวงกำลังภายในหนึ่งของศัตรู ในส่วนนี้ skill นี้เดี๋ยวผมจะไปกดใช้ให้ดูนะครับกดใช้ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้ครับแต่ว่า มันจะมี item อยู่หนึ่งอย่างที่เราสามารถเอามาใช้ร่วมกับ skill นี้ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็ขอกลับไปส่งข่าวก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดส่งสอดแนมแล้วก็สอง เอ็น พี ซี สำคัญที่ผมพูดถึงเมื่อต้นคลิปนะครับจุดส่ง เอ็น พี ซี สอดแนมก็คือจุดที่จะเป็นรูปห่อผ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับเราก็สามารถมาส่งได้คนที่จะรับตัวกิจกรรมสอดแนมก็คือจะมีหัวสีแดงๆบนนี้นะครับแบบนี้เราก็กดส่งได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังจะไม่ส่งนะครับจะขออธิบายรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องตัว item ที่เอาไว้ใช้กับ skill นี้นะครับ item ที่ใช้กับ skill นี้จะอยู่กับ เอ็น พี ซี สำคัญที่ผมพูดถึงตัวแรกก็คือคนนี้นะครับ ไอเทมพูดถึงก็คือร้านค้าแทงลึกอันนี้นะครับ ในร้านค้าแทงลึกนั้นก็จะมีไอเทมให้เราซื้อมากมายเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมการสอดแนมแล้วก็ไอเทมอื่นเยอะๆเยอะแยะเลยนะครับนั่นก็คือ ป้ายที่เอาไว้สำหรับใช้ รี cooldown warp สิบนาทีได้นะครับแล้วก็ป้ายสำรองที่เอาไว้ใช้สำหรับสอดแนมเรามาซื้อที่นี้ได้นะครับอันนี้ก็มีพวกชื่อเสียงขายแล้วก็อันนี้มียาเร่งค่าฝึก ค่าฝึกที่พูดถึงก็คือ ค่าฝึกตรงตรงส่วนนี้ครับก็จะมียาเร่งนะครับสามารถเร่งได้เลย แล้วก็ยังมีไอเทมอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็อันนี้ไอเทมสำคัญอีกอันก็คือ มังกรเหลืองทำลายไอเทมนี้เอาไว้ใช้สำหรับกดตอนสอดแนมครับพอเรากดปุ๊บเราจะได้ข่าวมาทีเดียวห้าข่าวเลยนะครับใครที่ชอบสะสมข่าวเยอะๆก็สามารถมาซื้อได้นะครับไอเทมพวกนี้วิธีการซื้อก็จะใช้พวกป้ายทองสำนักนะครับส่วนป้ายทองสำนักเราก็ได้จากการสอดแนมในแต่ละรอบแล้วก็พอครบกิจกรรมทั้งอาทิตย์ก็จะได้มาอีกเจ็ดสิบป้ายนะครับ เราก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ ก็มีของขายค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไอเทมสำคัญที่เอาไว้ใช้กับ skill ที่สามนี้ก็อยู่ในร้านนี้นะครับ ร้านค้าแทงลึกร้านนี้ ให้เราเปิดเลือกดูได้เลยนะครับ ไอเทมสำคัญก็คืออันนี้ครับ ยาเคลื่อนที่ดุจเงา ส่วนอันนี้ก็คือหนังสือข่าวกองลับ ไอเทมอันนี้จะใช้ห้าตำลึงบนในการซื้อนะครับ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าในการแลกเปลี่ยนป้ายสำนักครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยู่สำนักเทียนซาน ผมย้ายไปสำนักอื่น ผมก็สามารถมาซื้อด้วยการเอาป้ายของเทียนซานมาแลก เราก็จะสามารถสุ่มได้ป้ายของสำนักอื่น พูดง่ายๆก็คือเป็นการสลับป้ายเนี่ยแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปสำนักใหม่แล้วเราสลับป้าย ป้ายที่เราได้จะได้น้อยกว่าเดิมนะครับ ซื้อด้วยสิบป้าย แต่เวลาสุ่มได้กลับมาอาจจะได้ต่ำสุดอยู่ที่สี่ป้าย สูงสุดอยู่ประมาณ หกถึงแปด ป้ายประมาณนี้นะครับ ส่วนไอเทมที่ไว้สำหรับหาไขเคล็ดก็คือไอเทมที่มีชื่อว่าอันนี้นะครับ สักครู่นะครับ ยาแปลงเงา ยาแปลงเงาลวง ยาแปลงเงาลวงที่พูดถึงก็ อันนี้ครับ ยาเคลื่อนที่ดุจเงาอันเดียวกันนะครับ แต่ว่าชื่ออาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย เมื่อก่อนนี้ไอเทมชิ้นนี้จะสามารถหาได้มาจากผมจำไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้เงินตำลึงซื้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือใช้เงินตำลึงซื้อแล้วทั้งหมดห้าตำลึง ลองอ่านรายละเอียดดูของไอเทมก็ได้นะครับ มีโอกาสสำหรับเคล็ดวิชากำลังภายในโจมตีเป้าหมายกำลังภายในขั้นหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดว่าใช้ยานี้คู่กับ skill นี้ก็จะได้ไขเคล็ดปราณหนึ่งนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้ไขเคล็ดปราณหนึ่งสำนักไหนก็ให้ไปใช้ที่สำนักนั้นนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าราคาตลาดของตัวไขเคล็ดปราณหนึ่งถูกกว่าห้าตำลึงผมก็แนะนำให้ซื้อนะครับ แล้วก็ผมไม่ชัวร์ว่าจะได้ทุกรอบนะครับ เหมือนจะสุ่มได้นะครับ แต่ว่าโอกาสได้จะเยอะกว่านั่นเองครับ แล้วก็ขอเล่าท้อนขอเล่าย้อนความไปอีกหนึ่งเรื่องก็คือ เมื่อสมัยก่อนจะมีกิจกรรมที่เราสามารถไปสืบข่าวแล้วเราได้ไขเคล็ด drop ด้วยนะครับ ช่วงเวลาก็คือหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็มันจะ drop ด้วย skill ที่สองนี้นะครับ แต่ว่า patch นี้เหมือนกับกิจกรรมนั้นถูกถอดออกไปแล้วครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไขเคล็ดปราณหนึ่งก็ให้ใช้วิธีนี้นะครับ แต่ว่าวิธีนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ ยังมีวิธีอื่นในการหาตัวไขเคล็ดปราณหนึ่งอีกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งขอส่งสอดแนมก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู เอ็น พี ซี ที่สองที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้กันครับ นั่นก็คือ เอ็น พี ซี แลกเปลี่ยนตัวค่าบริจาคของสำนักนะครับ สักครู่นะครับ อ่าก็คือคนนี้ครับ ของแต่ละสำนักก็อาจจะดูยากสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็คือชื่ออย่างจื้อเฉิง จุดสำคัญมีอยู่สองจุดครับ จุดแรกก็คือเราสามารถ แลกซื้อของในนี้ได้เลยครับ เผื่อผู้เล่นที่อาจจะยังไม่เคยรู้ก็สามารถมาซื้อชุดซื้ออุปกรณ์ต่างๆได้เลย มีขายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่สำหน้าที่สำคัญก็คือจะมีพวกวัสดุไว้สำหรับทำอุปกรณ์เกี่ยวกับการตั้งแท่นขายในนี้นะครับ ใช้แต้มแรกเราก็สามารถเก็บสะสมแต้มที่ได้จากการสอดแนม เราก็เอามาแลกได้นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ก็คือนี่ครับ รับรางวัลประจำวัน ในส่วนนี้ เราสามารถกดมารับรางวัลประจำวันได้นะครับ จะเป็นบัฟขึ้นมา แต่ว่าในส่วนนี้ของผมมีค่าบริจาคไม่ถึงนะครับ ค่าบริจาคตอนนี้มีอยู่ อ๋อ น่าจะเป็นค่าบริจาคประจำวัน ก็คือสรุปก็คือว่าเราจะต้องไปสอดแนมหลายๆรอบก่อนนะครับ แล้วค่อยมารับ หรือสอดแนมให้ครบห้ารอบก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมารับก็จะได้บัฟเพิ่มขึ้นนะครับ บัฟเร่งความเร็วในการฝึกนะครับ อันนี้ก็คือจะช่วยเร่งความเร็วในการฝึกของเราได้เพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมารับประจำวันทุกวันนะครับ จะช่วยให้เราได้มากพอสมควรเลยครับ ทีนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการ ได้ไขเคล็ดกันเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับ วิธีการได้ไขเคล็ดปานนั้นก็จะมีอีกสองวิธีนะครับ แต่ว่าวิธีที่สองนั้นยังไม่เปิดนั่นก็คือไขเคล็ดจะ drop จากดันสำนักของเราเองนะครับ เราสามารถลงไปในดันแล้วก็มีโอกาส drop ได้มาครับ ถ้าเกิดว่า drop ได้มาก็เอาไปขายได้นะครับ ดังนั้นแล้วต้องรอให้ดันเปิดก่อนนะครับ ถึงจะหาไขเคล็ดได้ ส่วนวิธีอีกหนึ่งวิธีก็คือลงจิตมารนะครับ การลงจิตมารนั้น ถ้าเกิดว่าเราชนะจิตมารเสร็จเราจะมีโอกาสได้ของหลายๆอย่างนะครับ อย่างแรกหนึ่งก็คือเป็นตัวสมบัตินะครับ สมบัติที่เอาไว้ติด ติดตั้งช่องซ้ายมือเนี่ยนะครับ ที่ตอนนี้ก็จะเป็นที่นิยมเอามาขายกันนั่นแหละครับ ส่วนสิ่งที่ได้สิ่งที่สองก็คือมีโอกาสได้ ตำราที่เป็นจุดชีพจรนะครับหนึ่ง สอง สามของสำนัก แต่ช่วงต้นผมคิดว่าปานน้อยๆแบบนี้น่าจะดับแค่จุดของปานหนึ่งนะครับ ส่วนสิ่งที่ได้สิ่งที่สามนั่นก็คือไขเคล็ดปานนั่นเองครับ ไขเคล็ดปานในจิตมารนั้นก็จะสุ่มสำนักนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่า เราดวงดีเราก็มีโอกาสได้ไขเคล็ดปานหนึ่งที่เราต้องการนั่นเองครับ สำหรับ เอ็น พี ซี แลกเปลี่ยนค่าบริจาคสำนักนั้นก็จะมีเฉพาะสิบสำนักใหญ่เท่านั้นนะครับ สำนักสันโดษแล้วก็สำนักย่อยจะไม่มี เอ็น พี ซี คนนี้ให้เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็นสิทธิพิเศษเฉพาะสำนักใหญ่ล้วนๆเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องของเทคนิคการไปสอดแนมให้รวดเร็วภายในหนึ่งวันนั้น การสอดแนมห้าครั้งนั้นทำอย่างไรจะทำให้สามารถไปสอดแนมได้รวดเร็วเพิ่มเติมขึ้นนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือในวันแรกที่เรารับ quest นะครับ แล้วก็ครั้งแรกเราอาจจะไปสอดแนมที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าให้จำ จำ warp ไว้ที่สำนักที่ไปกลับได้รวดเร็วนะครับ สำนักที่ไปกลับได้รวดเร็วก็คือสำนักที่มีรัศมีของสำนักแคบแล้วก็มีน้ำล้อมรอบนะครับยกอย่างเช่น สำนักพักกยาจกครับอันนี้สามารถไปกลับได้รวดเร็วเพราะว่าสำนักไม่ค่อยกว้างนะครับแล้วก็มีน้ำล้อมรอบอยู่มากพอสมควรเราสามารถฆ่าตัวตายได้นั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจำ warp จำ save ไว้เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นในวันแรกที่เราจะสอดแนมทุกวันนะครับจุดเริ่มต้นก็คือถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นปุ๊บด้วย การ warp นะครับ warp ไปที่สำนักที่เราไป save ไว้สำนักแรกพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ฆ่าตัวตายกลับนะครับวิธีการฆ่าตัวตายที่รวดเร็วที่สุดก็คือตัดชีพจรนี้นะครับและวิธีที่สองก็คือเปลี่ยนปานให้เป็นปานน้อยแล้วก็ไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็ยังมี skill อยู่อีกหนึ่ง skill นะครับที่จะช่วยให้การกระโดดน้ำฆ่าตัวตายได้เร็วขึ้นให้เราคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ตัวเหรียญเขียวนี้นะครับแล้วเราก็ มาซื้อ item ที่หน้าตำรานี้นะครับ ตำราที่จะให้ซื้อก็คือยุทธ โอบล้อมใจมานะครับ แล้วก็ skill ที่จะให้ซื้อก็คือ skill นี้ครับปานมารขวางปานมารขวางตั้งเราซื้อมาแล้วเรากด buff ขึ้นมาจะเป็น buff ออร่าสีเขียวรอบตัวนะครับ buff นี้จะช่วยเร่งในการลดเลือดของเราถ้าเกิดว่าเราเปิดปานมาเป็นปานน้อยแบบนี้เราเกิดเราเปิดปานมารขวางตั้งเลือดเราก็จะลดลงลดลงเร็วขึ้นเราก็จะกลับสำนักได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับครั้งแรกให้ warp ไปครั้งที่สองให้ warp ไปด้วยป้ายสอดแนมของ ของสำนักนะครับแล้วครั้งที่สามก็เรา cooldown ให้ครบสิบนาทีแล้วก็กด warp แบบนี้ไปรอบที่สามนะครับ แล้วครั้งที่สี่ก็ใช้ป้ายก็ได้ครับแล้วครั้งที่ห้าเราก็ดูนะครับว่า quest สอดแนมเราเหลือเยอะหรือหรือเหลือน้อยถ้าเกิดว่าเหลือเยอะเราก็ใช้ป้ายก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า quest เหลือน้อยเราก็รอ cooldown ก็ได้นะครับให้ครบสิบนาทีแล้วเราก็ใช้วิธีการ warp ไปเท่านั้นเองครับหรือถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดฉุกเฉินเราก็มาซื้อตัว item เหล่านี้ช่วยได้ครับ item สำคัญสองอันก็คืออันนี้ครับ ป้าย re-warp กับ ป้ายเอาไว้สำหรับสอดแนมอันนี้จะมีระยะเวลาจำกัด cooldown ของตัวป้ายอยู่ที่หนึ่งวันทั้งคู่นะครับดังนั้นแล้วก็สามารถเอามาซื้อได้ถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆครับก็คือใช้ป้ายทองสำนักส่วนใครที่ต้องการเก็บสะสมข่าวเยอะๆก็คือใช้ป้ายนี้ไปช่วยได้เช่นกันนะครับป้ายนี้ drop จากดันเต้ด้วยนะครับแต่ว่าดันเต้ยังไม่เปิด มันไม่เชิง drop นะครับจะได้มาจากการทำตามเงื่อนไขครบก็จะมีจดหมายนกมาให้แต่ว่าเต้ยังไม่เปิดตอนนี้ก็ยังลงไม่ได้นะครับ เตะน่าจะเปิดตอนปานสองที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเตะเปิดแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปลองดูกันก็ได้ครับก็มีโอกาสได้ มังกรเหลืองทำลายมานั่นเองครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับการกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ